เจ้ารู้สักวิธีการย่างหมูที่ถูกต้องหรือเปล่า การย่างหมูที่ดีนั้นควรย่างด้วยไฟอ่อนเพื่อให้เนื้อได้สุกทั่ว จากด้านในสู่ด้านนอก และอย่าย่างไฟแรงเกินไปจนทำให้เนื้อด้านนอกไหม้ และมันแห้งและมันจะไม่อร่อย ถ้าหากย่างแล้วด้านในยังดิบมีเลือดติดอยู่ก็ไม่ควรรับประทาน ควรย่างด้วยไฟกำลังดี ด้วยไฟของหมาหงจิ้นยังไงล่ะ <laughs> โดน ตายซะ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ มีคำถามของหลายๆคนเลยว่าเอ้ยพี่ผมมีหมาหงจิ้นเป็นตัวหลักผมจะจัดทีมเล่นแบบไหนวันนี้จานแจ็ค WineNight Gamer เนี่ยจะมาจัดทีมหมาหงจิ้นชนิดเตาย่างนะครับหรือว่าเล่นสายเผาของทักษะที่4รูปแบบเสือนั่นเองในทักษะนี้เนี่ยหลายๆคนก็เคยเจอมาแล้วนะโคตรแรงเลยครับ เรียกได้ว่ายืนเฉยๆฝ่ายตรงข้ามก็ไหม้เกรียมกันแล้วนะด้วยไฟกำลังดีไฟอ่อนๆโอ้โหบอกได้เลยว่าถ้าเอาไปย่างหมูนี่น่าจะแจ่มแมวแวววับสุดยอดกันเลย แต่ละตัวในทีมจะมีตัวอะไรบ้างใช้เซตอะไรยังไงอัพวงแหวนยังไงใช้วงไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ นี่คือหน้าตาของทีมหมาหงจิ้นที่จานจัดนะครับเรียกได้ว่าพึ่งไฟสุดๆเลยโดยความสามารถของหลงหลงเนี่ยก็จะมาในแนวของการเป็น support ด้านเกาะนะครับสุยปิงเอ๋อก็มาเป็นสายควบคุมและให้เกาะได้ นะ กดผิดหลงหลงหายนะครับนี่เลยคือ line up นะ ก็คืออย่างที่บอกไปครับหลงหลงจะเป็นเลือดและสร้างเกาะสุยปิงเอ๋อนะครับจะเป็นสายควบคุมแช่แข็งและสร้างเกาะหัวอู่จะเป็น buff damage นะครับ ที่เป็นทักษะที่3หรือแล้วก็ใช้เป็นการดูด turn นะ ส่วน ไส้กรอกจะเป็นเกจและก็เลือดนะครับทวินเทลจะเป็น buff เกาะและการเร่ง turn ส่วนอ้วนไฟมีหน้าที่ในการย่างหมูปิ้งอย่างเดียวนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเกมอร่อยๆกันเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้ความสามารถอะไรยังไงบ้าง สำหรับหมาหงจิ้นนะครับวงแหวนวิญญาณจะใช้เป็นปองปองเสือเสือนะครับวงที่4ใช้เป็นป่อง2นะ แล้ว เราเน้นในเรื่องของการเผานะครับก็คือทีมเราจะถึกๆหน่อยแล้วเราก็ใช้ระยะเวลาในการตี นะครับ ส่วน status นะ status เนี่ยจานอัพเป็น1กับ3ความจริงนะถ้าเราเล่นเผาอะเราไม่ต้องหวังอัตราคีหรอกครับเราเน้นความแรงเราใช้1 2ไอ้1 2 1 3ได้นะครับแต่ว่าใครอยากจะอัพ4ติดไปได้นะอัพแบบเขาเรียกว่านะติดปลายนวมนะครับติดปลายนวมไปสัก20แต้มก็ได้นะครับแล้วก็เฉลี่ยไปเลย แต่อย่างที่บอกครับถ้าเราเล่นแนว เซตของแนวเตาย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสกับ ตัวอัตราคีอะไรมากนะครับเพราะว่าการเผาเนี่ยมันพึ่งในด้านของ damage ความเสียหาย ก็จะประมาณนี้นะ ตัวที่2ครับหลงหลง หลงหลงก็เหมือนเดิมนะครับ status ของหลงจะเน้นไปที่ความเร็วคือรีบออกให้เร็วที่สุดสำหรับตัวของหลงหลง วงแหวนวิญญาณจะใช้เป็น กิเรนดอกไม้กิเรนแล้วก็เป็นดอกไม้นะครับแต่สำหรับใครที่อยากปรับเปลี่ยนให้ทักษะที่4เป็นกิเรนก็ได้นะอยู่ที่ความชอบเลยนะครับแต่ว่า3อันบนเนี่ยล็อกเลยว่าเป็นแบบนี้นะสำหรับสายที่เน้นการถึกเน้น late นะครับ ตัวต่อมานะครับหัวอู่นะ หัวอู่เนี่ยเป็นสายควบคุมที่เหมือนเดิมเราต้องการเน้นในเรื่องของความเร็ว หัวอู่ต้องออกเร็วมากๆวงแหวนที่จะใช้จะเป็นแมงมุมแมงมุมงูแมงมุมนะครับ คือการดูด turn แล้วก็ดูด buff ศัตรูเผื่อว่าศัตรูเนี่ยสร้างเกาะสร้าง buff ต่างๆเราจะได้สามารถตัดฝั่งตรงข้ามได้และเงื่อนไขนะครับการที่จะเล่นสายนี้ โดยใช้ทักษะ1เป็นแมงมุมจำไว้นะครับสำหรับใครที่จะเล่นเงื่อนไขในการเล่นหัวอู่ทักษะ1เป็นแมงมุมจะต้องมีเอ้าซื้อขาในทีมถ้าไม่มีเอ้าซื้อขาในทีมให้เปลี่ยนทักษะ1เป็นงู นะครับให้เป็น stun นะเพราะว่าเกรดที่มันใช้เริ่มต้นคือ3ถ้าไม่มี เอ้าซื้อขาที่ให้เกรดเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีเกรดไม่พอนะครับให้ใช้เป็นงู งูเนี่ยจะให้ใช้เกรดแค่3เหมือนกันแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดอ่ะอ๋อ เพราะว่าทักษะงูเนี่ย มีทักษะพิเศษติดตัวที่ชื่อว่า อะไรนะต้น turn อ่ะความเร็วนะครับเริ่มต้นมามันจะใช้เกรดลดลง1เหลือแค่2ครับ ก็ลืมไปนะครับว่ามันมีความสามารถระดับ 10,000 ปีอยู่ทำให้เริ่มต้นอ่ะใช้แค่2ในการใช้ครั้งแรกนะ ถ้าใครไม่มีเอาซื้อขาให้ใช้เป็นงูนะครับถ้าหากมีเนี่ยแมงมุมเลยแมงมุมดีกว่า status ก็ up ไปที่ความเร็วเหมือนเดิมนะครับออกเร็วๆ เอาซื้อขาครับ เอาซื้อขา status มีความเร็วก่อนเลือดนะไม่ให้มันน้อยจนเกินไปนะครับเนื่องจาก เอาซื้อขาเป็นตัวที่บางและอีกอย่างของจานแค่4ดาวเหลืองเดี๋ยวมันจะบางจนเกินไปจนไม่ได้เกรดนะ สำหรับวงแหวนวิญญาณใช้เป็นดอกไม้ดอกไม้กีเรนดอกไม้นะครับหรือว่าใครอยากจะประยุกต์เป็นดอกไม้ดอกไม้กีเรนกีเรนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่จะเลือกเป็นดอกไม้ในทักษะที่4เนี่ยเพราะว่าเผื่อไว้ล้าง buff ให้ตัว damage เวลาติด stun ติดมึน ติดใบอะไรเงี้ยมันจะได้เวลา buff ได้ หรือว่าใครอยากจะใช้เป็นปีกก็ได้นะครับอันนี้ นะ นี่ แบบนี้ก็ได้นะไม่ เสียหายนะครับก็ดีเหมือนกัน ตัวต่อมาครับทวินเทลตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ PVP เก่งมากๆเพราะด้วยความสามารถในการเร่ง turn ติดตัวทำให้เพื่อนร่วมทีมเร็วขึ้นนะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าเล่นใน PVP อ่ะจะเจอทวินเทลเยอะมากสำหรับพวก pro player หรือว่าพวกเล่นอันดับสูงๆเนื่องจากเขาต้องการความเร็วนะครับเราไม่ต้องกลัวเลยและอย่างความสามารถเนี่ยก็ยังมีเร่ง turn ในเป็นทักษะแล้วยังสามารถสร้างเกาะและเกาะแม่งโคตรหนาเลยนะครับวงแหวนที่ใช้จะเป็นดอกไม้ดอกไม้กิเลนกิเลนนะ นี่ หนาๆแน่นๆกันเลยนะครับ วงแหวนก็จะประมาณนี้เลย ส่วน status จานก็อัพไปที่ความเร็วอย่างเดียวเหมือนเดิม ตัวต่อมาครับสุยปิงเอ๋อ ใครหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมสุยปิงเอ๋อพี่พลังน้อยจังนะครับเพิ่งปั้นขึ้นมาเพื่ออัดคลิปเลย กระดูกวิญญาณนี่ไม่มีเลเวลด้วยซ้ำนะครับสุยปิงเอ๋อวงแหวนที่5ก็ยังไม่เปิดนะ สำหรับสุยปิงเอ๋อนะครับ status ที่อัพเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความเร็วไม่ต้องเยอะมากนะเพราะว่า จะสังเกตได้จากเพื่อนร่วมทีมที่เป็นเร่ง turn เยอะแล้วสุยปิงเอ๋อไม่จำเป็นที่ออกเหนื่อยมากนะครับอัพพลังจิต นี่พลังจิตไปเลย ลำดับความเร็วของทีมดูให้ดีๆนะครับตอนแรกลำดับความเร็วถูกแล้วไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้าง สำหรับวงแหวนแนะนำก็เป็นงูล้วนเลยครับ1เป็น แช่แข็งนะครับ ซึ่งสัมพันธ์กับทักษะที่2และทักษะที่4จะสร้างเกาะให้ทีมได้ เพราะว่าเล่นทีมเตาย่างเราต้องการเกาะครับเนื่องจากเราต้องการยืนนานๆนะเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูว่าทุกอย่างจะเป็นอะไรยังไงนะครับตาม step กันเลย เดี๋ยวเรามาลอง PVP นะสู้กับระดับ1,200,000เลยพลังเราแค่1ล้านนิดๆนะครับดูว่าสู้กับคนที่มีพลังมากกว่าจะเป็นยังไงแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเล่นเซตนี้ สามารถตีได้ยันล้าน6ล้าน7จานลองมาแล้ว ฝั่งเขาเร็วมากๆแน่นอนครับเนื่องจากทวินเทลกับ หัวอู่เขาระดับ3ดาวแดง มาดูกันครับโอ้โหอ้วนไฟแล้วก็แรงนะ เขาเลือกเป็น buff damage ครับ ซึ่ง ตอนนี้เขายังไม่ค่อยมีเกาะอะไรแต่เราก็ดูด turn ไปก็ได้นะเพื่อความชัวร์นะครับ หลงหลงสร้างเกาะครับ ทวินเทลสร้างเกาะครับไม่ทับกันมันจะขึ้นด้านล่างเห็นไหมจะขึ้น2เกาะเลยนั่นคือมันไม่ทับกันนะครับตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้เกาะของสุยปิงเอ๋อเก็บเกาะของสุยปิงเอ๋อไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็แช่ ถ้าหากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยติดน้ำแข็งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีต่อทีมเรามากเท่านั้นนะครับ เอาซื้อขาก็ให้เกียรติกับเลือดไป เสร็จแล้วโอ้โหนี่คือไฮไลท์หลักเลยทักษะที่4นะครับ เราก็วางไฟไปเลย เสร็จแล้วก็กดทักษะที่4ของหัวอู่ครับถ้าเราออกไปเตะ ตัดศัตรูได้นั่นคือกำไรครับ จังหวะนี้ใช้ทักษะนี้ไปครับเพราะว่าเรามีเกาะอยู่ไม่ต้องสร้างเกาะทับนะ เขาสร้างเกาะสวนมาแล้วนะครับ ไฟตอนนี้เราก็เริ่มเผานะครับเห็นไหมแรงมากๆครับนี่ออกไปเตะใบถือว่าคุ้มครับอันนี้เอามาเพื่อ คุ้มเลยเราเล่นแนวเลทเนี่ยเรา สบายๆเลยครับอันนี้เตะธรรมดาก็ได้นะ ยังไม่ต้องใช้เกาะครับ ตีธรรมดาครับ ติดเกาะ อันนี้ก็ดูดเกาะครับ เอาเกาะออกมาอย่าไปใช้ ทักษะที่4เลย เอาสิขาตุ้มเรียบร้อย จังหวะนี้ไม่มีอะไรครับตอนนี้เกาะเราหมดแล้วนะเราก็สร้างเกาะ ของหลงหลงมาเพิ่มครับ จังหวะนี้เราจะรอให้ศัตรูตายก็ได้แต่ว่าถึง turn เราก็ ทักษะที่1ตุ้มไปเลย เร่ง turn ครับ แช่แข็ง โอเคติดหลงหลงครับไอ้ติดเออหลงครับถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องอะไรมากครับหน้าที่ของเราก็คือให้ไฟทำการเผาศัตรู ให้นี่ไม่ตายสักที ไฟหมดแล้วนะครับเนื่องจากมันหมดรอบไป ถึงรอบหลงหลงพอดีครับได้เกาะคืนครับแล้วเราก็ ดูความจริงอ่ะถ้าเราจัดการตัวที่เป็น หมาลมไปตั้งแต่แรกเราจะไม่โดนโจมตีนะ
正气就被动。
สร้างเกาะพิเศษเพิ่มครับ บอกเลยว่าทีมนี้ ตายยากครับตายยาก เหลืออาจารย์เออหลงคนสุดท้ายแล้วคนนี้เข้าพลัง3.4 ล้านนะพลังมากกว่าเราอีก ถ้าเอา make sure จริงๆนะครับสร้างเกาะ อีกชั้นนึงไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องซัดเรามาอ้าวเขาเลือกเป็นบัฟครับ ทีนี้ก็ถึงตาเราลุมยำเขาแล้ว แล้วก็ทำการลุมยำเขาไปเลยนะ แต่ว่า damage ของเราเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวคือ หมาของจินนะครับแต่ไม่ต้องกลัวเรื่องความแบบ ไม่ถึกนะ ถึกๆอึดๆกันเลยทีมนี้ แต่ความจริงถ้าเป็นทีมที่เขาไม่ได้เอาตัวสร้างเกาะมาเราสามารถจบการต่อสู้ได้โดย เอาโอ้โหเอาอะตอนช่วงเกาะหมดครับ เขาก็สวนเรามาบ้างนะเป็นแบบ ประปรายนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับเกตมาปิดศัตรู เป็นที่เรียบร้อย มาเดี๋ยวเรา rematch กันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับโดยที่ศัตรูเนี่ยจะมีพลังมากกว่าเราถึง 500,000 เลยนะอย่างที่เห็นนะครับพลังของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,500,000 ส่วนเราจะอยู่แค่ 1,700,000 นะครับ 1,70,000 เขา 1,500,000 ห่างกันเนี่ยโอ้โหเกือบ 500,000 เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเดี๋ยวมาดูว่าเราจะตีเขาไหวแค่ไหนนะครับไป ศัตรูนี่ดาวแดงเต็มตัวเลยครับถัง55ดาวแดงด้วย อ่ะเราเริ่มเป็นเตะใบแล้วกันนะครับเพื่อที่จะ จัดการศัตรู ปุ๊บ เร่ง turn ครับ นกน้ำแข็งแช่แข็งครับ จานไม่อยากให้ อ้วนไฟมันไอ้นั่นอ่ะอุ้ยติด2ตัวครับแต่ว่าไม่ได้ติดตัวที่เราต้องการให้ติดเลยอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกครับเราควรแช่ damage ก่อน แต่ไม่เป็นไร ได้2ตัวนั้นไปก็ ถือว่า โอเคอยู่ ดูดเกาะตอนนี้มาก็ไม่มีความหมายอ่ะ ต้องหวังให้หัวอู่ออกไปเตะใบนะครับ เอ้าหัวอู่เตะใบถังห้าวครับสวยอย่างนี้เตะใบอีกตัวนึงเฮ้ยเตะใบอ้วนไฟสวยครับอันนี้สวยมากเลยเพราะว่าเขาจะไม่สามารถทำ damage ได้ใน turn 2 turn นี้นะครับ ถึงช่วงของเราแล้วครับ เขาให้อ้วนไฟได้วางไฟนะครับ อันนี้ก็ถือว่า หลุดนะหลุดของเรามาแล้วนะ อ้วนไฟเขามีทักษะฟื้นคืนชีพนะครับ เราควร สโลว์ถังห้าไว้ก่อน อย่าให้เขาออกไวจนเกินไป คราวนี้ต้องหวังอ้วนไฟแล้วครับ อุ้ยอ้วนไฟไม่เบิ้ล เขาฟื้นฟูเลือดโหดมากนะครับ
这么轻易就被冻。
นี่ต้องเอาเกาะแล้วล่ะ อันนี้ buff damage ได้ มีเกาะอยู่แล้ว เขาไม่ตายนะครับสังเกตว่านิดเดียวที่เขาจะตายอ่ะ คือมันทำให้ เกิดจุดนิดเดียวอ่ะถ้าสามารถฆ่าเขาได้เนี่ย เราจะเล่นง่ายครับ หลงหลงโอเคเราฆ่าหลงหลงได้ครับอันนี้ดีเลยเราสู้กับคนที่มีพลังเยอะเราต้องวางแผนดีๆนะ ตอนนี้เขาไม่มีตัวฟื้นเลือดแล้วนะครับ ตัวที่น่ากลัวนะตอนนี้เลยนะถังห้าวครับ ถังห้าวน่ากลัวมาก เกาะครับโอเคเกาะมาพอดี แช่แข็งไม่ได้ไม่เป็นไรครับ โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับตอนนี้จะไม่ได้ตรงที่ถังห้าวจะออกมาเตะแล้วเนี่ย ออกมาไม่ใช่ออกมาเตะออกมาค้อน โอเค Twin Tail ทักษะที่3เวลาเตะธรรมดาจะเร่ง turn เพื่อนร่วมทีมนะเห็นไหมว่าเมื่อกี้ถังห้าวเขาจะออกมาทุบแล้ว อยู่ๆ Twin Tail ปาดหน้าครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสู้กับพลังที่เขามากกว่าเรานะหลายๆทีมเราอาจจะบีบจนถึงขั้นชนะ 1.5 ล้าน 6 ล้าน 7 ได้นะทีมอ้วนไฟ แนวเกาะเนี่ยโหบอกเลยว่าถึกมากๆนี่ขนาดวงแหวนยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันพร้อมและอัพอะไรดีๆเนี่ยบอกเลยว่า ฝ่ายตรงข้ามมีปวดหัวแต่ว่าเราจะสู้กับทีมที่เขาเคาน์เตอร์เรายากนะอย่างเช่น เขาเอาตัวเกาะมาเยอะหรือว่าเขาเปิดเร็วมากๆจนเราไม่ทันได้สร้างเกาะอันนั้นเราก็ถือว่า เราก็จะแพ้ได้นะครับอีกหนึ่งอย่างอาจจะโดนหัวอู่เขาดูดเกาะเราได้ แต่ด้วยณตอนนี้เราเจอทีมที่เขายังไม่มีตัวมาเคาน์เตอร์ขนาดนั้นเพราะว่าตัวเคาน์เตอร์มันต้องเป็นตัวเฉพาะครับอย่างเช่นหัวอู่อย่างเช่น หัวอู่นี่ต้องขึ้นแบบ3ดาวแดง4ดาวแดง Twin Tail 4ดาวแดง ทำให้เขาตัดความเร็วเราก็ออกช้าเราก็เรียบร้อยครับ โดนเส้งจี้เลยนะเรียบร้อยโดนกินนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมอ้วนไฟที่จานแจ็คนำมาเสนอในวันนี้ทีมเตาย่างลมควันนะครับ ถ้าชอบอะไรยังไงอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยอาจารย์ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้และเป็นทางเลือกในการจัดทีมให้ใครหลายคนนำไป PVP PVE ตีกระดูกหรืออะไรต่างๆได้อย่างมากมายนะครับแต่ว่าเซตนี้มันเหมาะกับ PVP มากสู้กับคนได้ง่ายๆสบายๆเลยปั้นอ้วนไฟให้สุดนะโอ้โหรับรอง เจ๋งสุดๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ Good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนที่จะนำมาจัดทีมให้ดูไว้ติดตามกันนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยแล้วก็จานไม่ลืมนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครเดี๋ยวจะมีคลิป ออกมาเรื่อยๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ